ลูกรักของพ่อทุกคน ตอนนี้ไปก็มาดูอดีตกัน สถานที่เรานั่งบริเวณที่เราผ่านมา ก่อนที่เราจะมาถึงไทรงาม เราก็แวะที่ปราสาทพิมายก่อน นั่นเรียกว่าปราสาทหินพิมาย
สำหรับหน้านี้
ความจริงในที่นี้
ก็จะของงด
ปราสาทนี้เขาสร้างในหินแข็งแรงโลกรัก
เรื่องสำหรับทานข้าว แต่ส่วนหนึ่งวันนั้นก็ประกอบด้วยการทาน
เอามาเทียบกับร่างกายของเราและหินมันแข็งแรงมาก
ว่าด้วยเรื่องการสมาทานข้าว
ร่างกายเราอ่อนปวกเปียก เหลวเลอะแรงมาก
ว่าด้วยเรื่องการสมาทานข้าว
ร่างกายเราอ่อนปวกเปียก เหลวเลอะ
ญาติโยม
ไม่เหมือนกับหิน
วัดต่างๆที่ตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้า
เขาสร้างดูวิจิตรการตามีจิตรกรรมต่างๆน่ารัก คนโบราณนี่รู้สึกว่าฉลาดแต่มีความสามารถสูง
พอเมล็ดข้าวเริ่มต้นออกแล้ว เริ่มต้น แล้วก็ได้ฟังโอกาสจะนำยารักษาข้าวมาแจก
ตามหนังสือประวัติเขาบอกว่า
จะนำหมอมารักษา
เจ้าขอม ที่ลงท้ายว่าวรมันถึงสามมัน
นำเสื้อผ้าต่างๆไปก็ตามเท่าที่ทำได้แก่ประชาชนที่เดือดร้อนจาก
วรมันวรมันวรมันเรียกสามมันก็แล้วกัน
ในขณะ
จะสร้างกันถึงสามวาระ
เป็นการสะดอก แต่สำหรับข้าว
เป็นที่สำหรับสักการะบูชาเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์
ข้าวเก่าก็ รู้สึกว่ามีบรรดาประชาชนหลายท่านได้มาความ
สมัยโน้นลูกรัก พระราชฐานของพระราชาก็ทำในบ้านไม้
แล้วก็ทางวัดว่าทางเจ้าหน้าที่ที่
เรายังจะเห็นได้ว่าที่จังหวัดพิษณุโลก
บำรุงวัดนี้ก็
พระราชฐานของพระนารายณ์มหาราชที่เคยเป็นประทับเป็นบ้านไม้หลังใหญ่จัดเป็นห้องหลายห้อง
ทาน อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัด ถ้าหากว่า
พ่อเคยขึ้นไปแล้วก็นึกถึงความหลัง
นักปกครองมีความหวังดีต่อชาติบ้านเมือง
นึกถึงความหลังว่าถ้าพระนารายณ์ท่านทรงอยู่ท่านจะประทับตรงไหนบ้างที่นี่ห้องอะไร
วันนั้นก็มี ไปมาก
นี่ห้องทำอะไรพ่อก็ได้เดาๆว่าเท่านั้น
และที่มาปรากฏเช่นนี้ก็ทำไงด้วยความเกรงใจถึงแดดมันจะร้อน
มันจะถูกจะต้องหรือไม่ก็ไม่ทราบเดาไปเดามาคิดว่าพระนารายณ์นี่คงจะชอบบูชาพระ
เป็น อะไรจะรีบมาก็เลยได้ขอเข้ามา
นั่งบูชาพระนั่งสวดมนต์นั่งเจริญพระกรรมฐานแผ่เมตตาจิต
ก็คิดว่าต่อไปก็จะมีน้ำใจมีความสุข
เพราะว่าน้ำพระทัยของพระมหากษัตริย์ส่วนใหญ่
ถ้าได้ ความ เป็นเรา
เป็นน้ำพระทัยของบุคคลผู้มุ่งความดีกับปวงชนชาวประชาชาวประสบนิกรของพระองค์
รักษา
เอาละเดี๋ยวก็เลี้ยวไปหาพระนารายณ์100 วันมันก็ไม่จบ
ถ้าสบายใจรักษา
เป็นนั้นว่ามองดูปราสาทลูกรักคิดมาหรือเปล่า
ก็ขอด้วยความเกรงใจ
ว่าปราสาทเนี่ยเมื่ออดีตแข็งแรงสวยสดงดงามมีกำแพงล้อมรอบ
หาความ ก็ ของอย่าง
แต่แล้วว่าเวลานี้ปราสาทมันพังอยู่แล้วที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าโลกแปรอนิจจัง
ก็มีข้าวสำหรับขอทาน สำหรับ
มองดูปราสาทแล้วก็หันเข้ามามองตัวลูกเอง
เพราะว่าการ หมายถึงว่าเป็นการเรา
และมองดูพ่อก็ได้ พ่อเกิดมาพ่อไม่แก่เท่านี้หรอกลูก
หายไปออก
พ่อเป็นเด็ก
ที่ว่าเป็นบริวารของนรก
ต่อมาพ่อก็เป็นหนุ่ม ต่อมาก็เป็นวัยกลางคนเวลานี้
สัตว์นรกเกิด
เป็นวัยกลิ้งคนแล้ว
แต่เป็นสัตว์โลก
ไม่ใช่วัยกลิ้งคนอื่นกลิ้งตัวเองมันจะเดินไม่ไหวแข้งขาจะไปไม่ไหวอยู่แล้วจะกลิ้งอยู่แล้ว
ก็คือสัตว์นรก ตายแล้ว ไป นรก
แล้วต่อไปไม่ช้าก็เป็นวัยผี
เกิด ถ้าไม่เป็นลักษณะอย่างนั้น
ลูกรักทุกคนก็มีสภาพอย่างนั้น
คนก็ลำบาก
ตอนนี้เอาจิตนึก
หายใจ
วาดภาพ
มองก็จะลำบาก
ว่าชีวิตที่ผ่านมามีกี่อัตภาพที่เกิดในโลกมนุษย์
เมื่อทำ หายใจ
เกิดเป็นคนก็เกิดเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เกิด
เมื่อนั้นตามโมแล้ว
จิตวาดภาพนึกถึงความหลังตั้งจิตคิดว่า
เมื่อตายไปแล้ว ลูก จะ พ่อจะร้องตายด้วย
อัตภาพที่ผ่านมาแล้วเท่าไรจงปรากฏกับสายใจของข้าพเจ้าเวลานี้
แต่ว่าถ้าเราทำได้ก็เราก็ตายไป
ภาพของทุกคนก็จะปรากฏ ดูทีแล้วว่าเราทิ้งร่างกายมาแล้วเท่าไหร่ แล้วทำไมเราจะมัวสนใจกับร่างกายนี้จนเกินไป
เพราะว่าต้องไป เรา อะไร
มีบางคนก็ยังสนใจกับร่างกายเขาว่าคนอื่น
วายของเรา
แต่เรื่องปุพเพสันนิวาสพ่อไม่เถียง
พ่อ วันนี้เรา
ถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องแต่งงาน
ทำร่างกายตาย
ก็คิดว่าแต่งชาตินี้ชาติเดียว
ที่
ก็ดีเหมือนกันเข้าไปผจญกับความทุกข์ให้มันจริงๆ จะรู้ว่าทุกข์แห่งการครองคู่อยู่ครองกัน มันทุกข์ขนาดไหน แต่ถ้าหากว่าเป็นปุพเพสันนิวาสแล้วเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกัน
วันนี้
เห็นใจ
ลูก
ถือว่าเข้าโรงเรียน โรงงานฝึกก็แล้วกัน
เพราะว่านรก
สำหรับปราสาทหินพิมายที่ตรงนั้นแล้วก็ที่ตรงนั้นบริเวณที่เรานั่งอยู่นี่
ของเรา เป็น
รอบๆบริเวณนี้
ฝ่าย
ไม่ใช่จะมีเมืองมีพระราชาแต่พวกวรมันเท่านั้น พวกวรเราก็เคยเป็นพระราชาอยู่
เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้
ใช้นามสมัยนั้นใช้นามว่าพรหมทัตหมด
ไม่มีว่า
เหมือนกับขอมก็ลงท้ายว่าวรมันหมด
มโนนี่ก็เป็น
ฝ่ายพวกไทยก็ขึ้นต้นด้วยพรหมทัตได้ลงท้ายด้วยพรหมทัต
ตามใจ
พวกละวาหรือไทยก็เป็นคนพวกเดียวกัน
เราจะ
ทีนี้จะขอกล่าวพรหมทัตที่ลึกเข้าไปอีก ลึกเข้าไปจากพรหมทัตของไทยก็คือเป็นพรหมทัตในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเราเสวยพระชาติเป็นปาจิตตกุมาร เล่าเรื่องกันสักนิดดีไหม ย้อนหลัง
อาการ
ไม่ต้องพูดอะไรมากผ่านคุณหญิงโมมาก็นึกสภาพว่าเวลานั้นคุณหญิงโมท่านทำอะไรบ้าง
ก็สบายสบาย แต่ความรู้
ท่านเป็นผู้หญิงธรรมดาแต่เมื่อเวลาข้าศึกเข้ามาถึงที่
พระพุทธรูปทรงพระ
แม้แต่นารีก็มีพิษ
ข้าพระบาท
เหมือนกับลูกพญานาคไม่จะเป็นนาคตัวเมียก็มีพิษ
ข้าพระเจ้า ข้าจะทำ
ถ้าช้างจะเป็นช้างพังคือช้างตัวเมียก็มีกำลังกล้า ฉะนั้นคุณหญิงโมซึ่งเป็นสาวชายไทยใจกล้าประกอบไปด้วยปัญญา ยอมเสียสละกายนิดหนึ่งเพื่อทรงชาติยอมเพื่อรักษาชาติให้คงอยู่
เราต้องสังเกต ในการ จิตใจของ
และเวลานี้ความดีของท่านยังปรากฏเขายังหล่ออนุสาวรีย์ไว้
เราต้อง
แต่ว่าร่างกายของท่านหญิงโมไปทางไหน หมด
เราสามารถ
เวลานี้เราเหลือแต่ภาพ นี่ความโหยหวนแห่งใจมันจะเกิดขึ้น
จากการดูแลครอบครัว
ถ้าเราจะคิดเมามันในกามโลกี
ต้องทำงาน
ก็จงคิดว่า
ต้องใช้กำลังกาย
ท่านทั้งหลายเหล่านี้ท่านมีศักดิ์ศรีใหญ่
ก็ใช้พลัง
มีอำนาจวาสนาบารมีมีกำลังกายกำลังใจดีเวลานี้ท่านอยู่เปล่าท่านตาย เมื่อท่านตายแล้วเราจะอยู่ไหมล่ะ
ร่างกายคนต่าง
อยู่ชั่วฟ้าดินสลายไหม หวนนึกถึงอัตภาพของร่างกายที่ผ่านมาแล้วเท่าไหร่ เป็นคนเท่าไรเป็นสัตว์เท่าไหร่เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นเทวดาเป็นพรหมเท่าไหร่
ขอยกตัวอย่างเรื่อง
นั่นมันขังอยู่ไม่ได้ทำไมจึงมาหลงเหลาหลง ไหลใฝ่ฝันเมามันเพื่อจะทรงอยู่ของชีวิตหาความทรงอยู่ของชีวิตต่อไป
พ่อ
มันไม่มีหรอกลูก อย่าแสวงหาไม่เกินพอดีเลย
การของพ่อก็ไม่
ต่อท้ายไปก็ขอย้อนต้นนิดเมื่อสมัยนั้นพระพุทธเจ้า
การของพ่อ
ก็เราเป็นหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์มีนามว่าปาจิตตกุมาร
แต่ความจริงอารมณ์ของพระพุทธเจ้า
เป็นลูกของพระราชา
ว่าคนใดจะ
เมืองอะไรพ่อจำไม่ได้อยู่ในแถบจังหวัดอุบลราชธานี เมืองแถวนี้พระราชาทรงพระนามลงท้ายว่าพรหมทัต
ที่ลำดับ ทุกที่จะปรากฏเรา
และก็บังเอิญท่านผู้นี้ปาจิตตกุมาร
อารมณ์ไม่แสดง
พอที่จะครองราชสมบัติได้พระราชบิดาต้องการให้หาหญิงที่พอใจ ท่านไปหาใครท่านก็ไม่รักสักคน
ใจ
ว่าหน้ามนคุณสตรีทั้งหลายดีแสนดีแต่ก็ไม่เป็นถ้วยที่ถูกใจ
รู้ว่าเราจะบรรลุโสดาบัน
พระราชบิดาก็หนักใจจึงเรียกโหรมาพยากรณ์
ว่า ของ
โหรนี่ก็โหรจริงๆแถมห้อยแถมแขวนด้วยเปล่าก็ไม่ทราบ
ตามความ
แกลงเช่นลง หยิบอะไรกระดานเช่นนวลมันลงเลขฉับฉับฉับก็ให้ พอลงเสร็จก็พยากรณ์บอก พระสตรีใดในโลกนี้ที่เป็นคู่ครองของปาจิตตุกุมารน่ะไม่มี แต่ว่าคู่ครองเกิดแล้วเวลานี้เกิดแล้ว แต่ยังไม่คลอดโอ้โห เนื้อชี้ทางว่าเกิดอยู่ในทิศนี้นะชี้ตรงมาทิศนี้ เวลานี้ยังอยู่ในครรภ์มารดา แต่คนอื่นจะมองไม่เห็นถ้าปาจิตกุมารไปจะมองเห็นมารดาเป็นชาวนา นี่ไหมล่ะ แต่ว่าเวลาที่ มารดาเดินไปแล้วก็ปาจิตกุมารจะเห็นพระเศวตฉัตรกั้นข้างบนนั่นแหละ หน้ามนคือโฉมตูคู่ครองของปาจิตกุมารอยู่ในท้องของหญิงคนนั้นโอ้โห อายุ20 ปีคอยนายอดนารีที่อยู่ในท้อง มาแต่งงานกันอายุ16ก็36 ปีไม่แก่มาก เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ผู้ชายอายุ70แต่งงานกับผู้หญิงอายุ17ยังได้ยังไหว แต่น่ากลัวไม่เป็นเรื่อง ถ้าเมาแบบนั้นไม่เป็นเรื่องพังแน่ เป็นนั้นว่าในที่สุดปาจิตกุมารก็มาสังเกตการเห็นเป็นตามความเป็นจริงตามโหทำนายทุกอย่าง จึงเป็นลูกจ้างคือเป็นคนช่วยงานบ้านนั้น แล้วก็ปลอมตัวมาแล้วก็ให้พระราชบิดาก็ส่งเงินลับๆมาช่วยแต่คนนั้นจนกระทั่งมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ ต่อมาจนกระทั่งนารีรัตน์คนนั้นคลอดออกมาแล้วก็ประคบประหงมพยายามเลี้ยง กำเกลี้ยงเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเมื่อยอดนารีได้อายุ16 ปีก็แต่งงานกัน นี่ขอเล่าลัดตนารีคนนี้นั้นปรากฏว่าเกิดขึ้นมาแล้วสวยจริงๆเอ๊ะสวยเท่าพวกคลี่ได้ไหมจ๊ะ แต่พวกคลี่กันยังนั่งอยู่นะ พวกคลี่บอกว่าสวยกว่ารูปร่างคนละแบบ เพราะว่านารีรัตน์คนนั้นรูปร่างคล้ายโซ่ทรงเดียวกับแม่สี ใช่ไหมแม่สีก็มานะ นี่ที่เรานั่งกันอยู่นี่เต็มไปหมดนะ ใช้อำนาจทิพยคุยานที่ลูกรัก ใช้ให้มันคล่องพ่อพูดถึงใครจับอาจิตจับทันที แล้วก็ถ้าสงสัยก็เม็ดก็จดไว้ก็ได้ ว่าใครแต่งตัวเสียอะไรจดย่อๆแล้วก็มาจอยกัน ถ้าไม่มั่นใจพ่อจะตัดสินให้
ขอจึงได้
เราไปที่ไหนใช้อารมณ์จิตที่นั่น ในเวลานี้ปาจิตติกุมารก็ยอดเยาวมารคนดี
ด้วยความดีใจ จึงจะ ก็ถวายสม
เวลานี้กระดูกก็ไม่เหลือ
ว่า
แล้วจากนั้นก็เกิด
ความจริงลูกคือจิตมาร
แต่ตายมาหลายชาติ
ขอลูก
จนทั้งมาบรรลุเป็นองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน
ความ
เห็นไหมลูกรัก ตอนมาเป็นพระพุทธเจ้าในร่างกายก็พังอีกแล้วในนิพพาน เวลานี้เรามีพระบรมสารีริกธาตุ
สมัยที่
เป็นขวัญใจของชาวพุทธทั้งหลายที่บูชากัน แต่ว่าพระวรากายขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาก็สูญสลายไปแล้ว เห็นไหมว่าโลกหาที่สุดหาจุดจบไม่ได้ จำไว้นะลูกนะ พระพุทธเจ้าทรงทราบดีว่าการเกิดเป็นทุกข์
คนมีอารมณ์สมาธิได้
การแก่เป็นทุกข์
แล้ว
ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์
ขอลูกหลานทั้งหลาย
ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์ การที่จะตายเข้ามาเป็นทุกข์
ได้ ได้สม
ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นกฎธรรมดา
กาย ก่อน
ที่เราอยากจะโง่ไปแบกเอาราคะเข้ามาแบกเอาโลภะเข้ามาแบกเอาโทสะเข้ามาแบกเอาโมหะเข้ามา
ใน
ถ้าเราทำใจเฉยๆไม่สนใจกับราคะความรัก
ได้
เห็นคนก็จะดูแต่หนัง พังหนังเข้าไปถึงเนื้อ พังเนื้อเข้าไปถึงกระดูก พังกระดูกเข้าไปถึงตับไตไส้ปอด ดูสภาวะความจริงการเคลื่อนไปของร่างกายเพียงเท่านี้ใจเราก็ไม่ติด อารมณ์จิตมันก็ปลอดจากราคะแห่งความกำหนัดยินดี แต่ความโลภเข้ามาทีก็ดูว่าคนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์ใหญ่เนี่ยเขาตายแล้วเขาแบกอะไรไปบ้าง ดีไม่ดีความโลภกดตัวให้จมลงไปสู่นรกเยอะแยะไปอย่างพระเทวทัตเป็นต้น และอารมณ์แห่งโทสะ ก็ดูตัวอย่างเทวทัตก็เหมือนกันเมื่อความปรารถนาไม่สมหวังก็เกิดความโกรธในพระพุทธเจ้า จะฆ่าพระพุทธเจ้าเพื่อยึดอำนาจ ก็ ประเพณีแห่งความเป็นพระเขาตัดกิเลส พระเทวทัตไปสั่งสมกิเลสก็เลยลงอเวจีไป ยังไม่จบ พระเทวทัตแสดงละครยังไม่จบแต่พระพุทธเจ้าแสดงจบแล้ว พวกเราก็ขอตั้งสัตยาธิฐานถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีแล้วลูกยกมือไหว้
ท่านเล่นอยู่
น้อมใจนมัสการ คิดว่าธรรมใดที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว
พ่อก็รู้ว่าท่านไม่ชอบวัตถุอะไรก็ไม่ชอบวัตถุ พ่อก็ถวายชุดและเงิน
ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าทุกคนบรรลุธรรมนั้นในชาตินี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ท่านก็ไป หลวงพ่ ก็มานึกอารมณ์ใจ
แล้วก็จงอย่าขออย่างเดียวนะลูกขอแล้วท่านให้
ก็ในใจเรา
ให้แล้วเราก็ต้องจัดทำปฏิบัติ ราคะจะกำจัดด้วยอำนาจกามฉันทะ
อย่าไปติดกับลูก
กับกายคตานุสติ
ลูก
โลภะกำจัดด้วยความเห็นใจซึ่งกันและกันและก็มีทานการให้
ไป จะได้ขอ
เป็นในสังหวัตถุ
เกิด
โทสะ เราจะกำจัดได้ด้วยอำนาจเมตตาบารมี
แล้วก็ถวายพระพรทั้งหมด เมื่อตั้ง
โมหะตัวนี้ก็ใช้ปัญญาดูของจริงที่เราที่พ่อพูดมา ว่าแต่ละคนแต่ละคนเกิดกันมาไม่จบไม่จบ เราจะไปเกาะไอ้จุดที่ไม่จบนี่เพื่อประโยชน์อะไร รักษากำลังใจไว้ในขอบเขตให้จิตมันสงัดคล้ายๆกับเราอยู่ในห้องคนเดียว และคอยระวังห้องอย่างที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงตรัส ถ้าอารมณ์จิตของเราสงัดแนบนิ่งอยู่ในกำลังของศีลก็ดีของสมาธิก็ดีของวิปัสสนาญาณก็ดี กิเลสทั้งหลายเหล่านี้มันไม่กล้าเข้า เพราะว่าเรามีสติสัมปชัญญะคอยมองหน้ามันอยู่เสมอ มันกลัวตาใจ ไม่ได้กลัวตาเนื้อมันกลัวตาใจถ้าตาเนื้อเนี่ยมันวิ่งเข้าใส่ถ้าจ่าตาใจมันกลัว พ่อจะพยายามสอนให้ลูกรู้จักวิธีใช้ตาใจ
ไปก็อย่าง
นั่นเป็นว่าปาจิตตกุมารรายนั้น
การกำหนด
ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดมาใหม่ตั้งหลายครั้ง
มีพระองค์ไม่ได้
เวลานี้ร่างกายก็พังพระองค์ไปนิพพาน
ในสอง
ไปดูพวกวรมันทั้งหลาย ที่มีอำนาจศักดิ์ศรีใหญ่ในเวลานั้นเวลานี้ร่างกายเขาอยู่ที่ไหน
ให้เจ้าคุณ
ซากศพเขาทิ้งไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ เป็นอันว่าโฉมตรูเวลานั้นมีอำนาจราชศักดิ์
ว่าเรื่องของ
ปกครองที่นั่นยึดเมืองที่นี่ความจริงเขตนี้มันเป็นเขตไทย เขตละว้าก็คือเขตไทยเขามาตั้งอยู่ในแดนเขมรนครวัดนครธมโน่น เขาสร้างอยู่ในเขตโน้นแต่ถ้าว่าอาศัยที่เรานั้นมีมากกว่าเขา แต่เราไม่ได้รวมตัวกัน เขาก็ถืออำนาจมาตั้งเมืองปั๊บเขาให้ แน่บอกคนที่อยู่ตั้งแต่นี้ถึงนี่ไปต้องอยู่ในบังคับบัญชาของฉัน แต่เมื่อพวกเราไทยเรามันไม่ได้รวมตัวกัน เราก็จำยอม อย่างนี้เขาเรียกว่าประเภทจำยอม แต่คนที่จำบังคับกับคนจำยอมต่างคนต่างคนจำตายไปด้วยกันทั้งหมด
เพราะว่าน้ำพระทัย
เนี่ยนี้ก็ตั้งแต่บรรเลงก็ได้เพลงมอญเท่งทึงเท่งทึงเท่งทึงปีโหยหวนยวนใจแต่มันเพราะดีมาก
อย่าลืมว่า
จะได้สะดุดใจว่าความตายมันเข้ามาถึง
โอ้คนชั่วชาติต้องไป
ความตายมันเดินเข้ามาหาเราทุกลมหายใจเข้าหายใจออก
ไป ทั้งหมดที่ไม่ขาด
หายใจเข้าครั้งหนึ่งชีวิตใหม่มาครั้งหนึ่ง
ในความที่อย่างเดียว
หายใจออกครั้งหนึ่งชีวิตเก่าสลายไปครั้งหนึ่ง หายใจใหม่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งชีวิตใหม่มันเกิดมันติดต่อกัน
น้ำวัตถุแบบนี้ไม่พอ
ถ้าลมหายใจขาดตอนเมื่อไหร่หายใจเข้าแล้วไม่หายใจออก
เมตตาบารมี เตชะ
หายใจออกแล้วไม่หายใจเข้าก็ตายแน่
ปัญญาบารมี ก็เช่นเดียว
นึกภาพถึงความตายลูกรัก
ความมีใจบารมี
หมดละครตัวอย่างก็คือปาจิตตกุมาร
จง ว่า และก็
และพระชายา
ความ
บรรดาพวกวรมันทั้งหลายขุนแผนโบคลี่ในที่นี้
พระ
แน่คนสำคัญก็มาเหมือนกัน
แสน
คนสำคัญก็คือวันทองที่ก็หาว่าเป็นชู้แต่ความจริงไม่ใช่
ก็
คุณช้างท่านก็มา
คือว่า
โอ้พญา
ไม่
พานุมาตรหัวไม่เหม่งก็
สมบัติ ก็ไม่
มาด้วย
แต่
วันนี้เล่นเรื่องขุนช้างขุนแผนก็ดีไหม
คือว่าของโอ
แสดงละครซะเลยเป็นไงตายแง่แก่ก็ท่านบอกว่าตายแง่แก่ไปหมดแล้ว
การที่ สมบัติ
เวลานี้มีแต่ผีช้างผีแผนแล้วขุนช้างขุนแผนไม่มี
ก็เป็น
วันทองลาวทองโบคลี่ทองประสีใครแต่ใครขุนไกล ขุนไกลขุนใกล้ไม่มี
สมบัติ
มีแต่ผีหมดว่าไงก็ว่าไป เวลาเหลืออีก8 นาทีเอา
ก็เป็น
พี่ขุน จะบอกลูกบอกหลานว่ายังไง
ถ้าหาว่าท่านจะ
ชี้ไว้ที่ใครล่ะ
ไป
ลาวทอง
ก็ฟัง
พันวดีศรีโสภาใช่ไหม
ว่าที่ไหนมีหญิงก็มี
ใช่เจ้าค่ะว่างั้นนะ ว่ายังไงหรือ
ที่ไหนมี
บอกว่าพูดย่อๆสิลูกจะได้จำได้
ที่ไหนมีผู้
แล้วก็บอกฉันมาสิจ๊ะ
ก็จะได้
ให้พูดว่ายังไง
ในปัจจุบันอย่างที่ท่าน
ถ้าบอกสอนลูก ว่าลูกทุกคน
ก็พิจารณาอย่างอนาคามีก็ต้องตาย
พ่อเหนื่อยมาก อ้าว
ยังไม่ตายก่อน
ลูกก็เหนื่อยมากอย่าลืมอย่าไปหาแต่พ่อเหนื่อยมากที่ลูกจะเสียกำลังใจ
จะต้อง <coughs> เมื่อคนที่เป็นพระเจ้า
ถ้าบอกว่าถูก ลูกเหนื่อยมากแต่พ่อเหนื่อยคนเดียวเพื่อลูกต้องเป็นร้อยเป็นพัน ถ้าลูกหลายคนเหนื่อยเพื่อพ่อคนเดียว
ตาม ต้นบา
อย่าลืมนะว่าพ่อมันยุ่งนะ
ลูกก็ลงไปที่น้ำ
มันหาเรื่องเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา นี่เธอตอบว่าเหนื่อยเพื่อลูกใช่ไหมก็บอกว่าใช่ ที่ทำนี้ทำเพื่อลูก
เขายังไม่
แล้วก็ทำเพื่อคนทุกคน ความจริงธรรมะของพระพุทธเจ้าพอกินพอใช้แล้ว ถ้าจะกินจะใช้แต่ว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เขานี่ก็ต้องหาเผื่อลูก สั่งว่ายังไงอีกชี้ไปที่นาฬิกา เวลาเหลืออีก6 นาที ไปขอเตือนว่าแม่ขอสั่ง ว่าทุกคนที่มานี่เป็นลูกทั้งหมด บางชาติอาจจะเป็นลูกคนอื่น แต่ก็ผ่านมาผ่านในฐานะผ่านเธอซึ่งเป็นแม่มาก่อน ก็ขอสั่งลูกทุกคน ว่าธรรมใดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พ่อแนะนำแล้ว ขอลูกทุกคนจงตั้งอารมณ์นั้น รักษาอารมณ์ทรงธรรมนั้นไว้ด้วยดี จงอย่าคิดว่าชีวิตตินทรีย์ของพ่อจะอยู่กับลูกตลอดกาลตลอดสมัย เพราะว่าเวลานี้ร่างกาย มันบุบบับเต็มที่แล้วเกือบจะทนไม่ไหวจะต้องอาศัยกำลังใจเข้าประคับประคองในส่วนหนึ่ง แต่กำลังกายอย่างเดียวมันทรงตัวไม่ไหว ฉะนั้นถ้าลูกทุกคน ยังรักพ่อยังรักแม่ ก็ขอให้ทุกคนรักษาความดีที่มีอยู่แล้ว ให้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม และก็จงสร้างความดีตลอดไป ขึ้นชื่อว่าความดีใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้แล้ว ขอลูกทุกคนจงนำไปประพฤติปฏิบัติ โดยส่วนสุดที่มีความสำคัญ นั่นก็คือ อย่าเมากายจนเกินไป นี่เป็นถ้อยคำของแม่ศรีนะ อย่าเมากายอย่าเมาชีวิต จงอย่าคิดว่าร่างกายของใครดี ดูร่างกายของเรานี้มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม และมีความเสื่อมโทรมเป็นธรรมดาไม่ช้ามันก็พัง อยู่คนเดียวมีความสุข สุขอย่างคนคนเดียวแต่ก็ทุกข์อย่างมีขันธ์ห้า ฉะนั้นขอลูกทุกคน จงตั้งหน้าตั้งตาปลงจิตคิดว่า อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน เมื่อเกิดขึ้นก็เสื่อมไปคือแก่ไปทีละน้อยละน้อยทรุดโทรมไป อุปาจิตวานิรุชันติ เมื่อเกิดขึ้นแล้วในที่สุดมันก็ตาย ให้เอาใจนึกถึงภาพของคนตายว่าเวลานี้คนที่เขาตายมันนอนอยู่ข้างหน้าของเรา สภาพมันเป็นยังไง เตสังวูปสโมสุโข ร่างกายที่เปื่อยเน่าอย่างนี้ถ้าเรางดไม่มีเสียได้แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าจะมีกายแก้วคือพระนิพพาน
ว่าเราก็ต้อง
เอาแม่ศรีเธอบอกว่าเธอแนะนำเท่านี้นะ แล้วขอก็หมดท้ายว่าขอลูกทุกคน นึกถึงสภาพนี้ไว้เป็นปกติ
ให้ระมัดระวัง
อย่ารื่นเริงจนเกินไป และก็จงอย่าทำใจหดหู่เมื่อกฎของกรรมมาถึง เราจะต้องสู้เพื่อหักล้างในการเกิด เราจะไม่เกิดต่อไป ขอให้ทุกคนรักษากำลังใจอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเราจะทรงไว้ซึ่งความดีไม่มีความเลว ตามกำลังของจิต ตอนนี้เวลานี้ทุกคนมีจิตเป็นทิพย์ให้รักษาความเป็นทิพย์ไว้ให้ดียิ่ง
เมื่อปั้น
ต่อสู้ต่ออุปสรรคทุกอย่าง เราต้องเป็นลูกที่มีความกตัญญูรู้คุณ เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณในบุคคลของชาติในคนในชาติเดียวกันและชาติอื่น ไม่ว่าชาติไหนใครทั้งหมดถ้าเขามีคุณกับเราเราจะสนองคุณท่านด้วยความดี อารมณ์ใดที่เป็นอารมณ์ที่ไม่ดี จงตัดอารมณ์นั้นไป รักษากำลังใจไว้เพื่อพระนิพพานโดยเฉพาะ จิตหนคิดหนไว้ว่าไฟร้ายที่จะไหม้ใจคือหนึ่งราคะความรักในระหว่างเพศ โลภะความโลภกอบโกยทรัพย์สินมากเกินไป โทสะอันตรายใหญ่คือความรุ่มร้อนของใจเกิดแต่อำนาจของความโกรธ และจิตใจที่มองไม่เห็นโทษที่เรียกกันว่าโมหะคือความหลงจงอย่ามีในจิตของลูก ถ้าลงท้ายว่าแม่ขอลาก่อน ขอความปรารถนาดีของแม่จงมีแก่ลูกทุกคนสวัสดีครับไปแล้วลูกรัก
ทางไม่
มองดูเวลาเวลานี้ถึงเวลา 15 นาฬิกาพอดี
งบประมาณทั้งหมดที่ตั้งกันมาปี
ถ้าอยากคุณคุยกันไปอีกก็ไม่จบอ่ะพ่อพูดไม่จบ
เป็นหมื่นล้านความใช้จ่ายต่างๆต่างๆมันก็ไม่ได้
จบเสียงหมดเสียงเมื่อไรตายเมื่อนั้น
เงินทั้งหมดนี้ก็มาบำรุงความสุข
ถ้ายังไม่ตายก็มีเรื่องพูดคิดว่า
และเรื่องการศึกษาต่างคนต่างมีความเมตตา
การคุยกันวันนี้นะ คิดว่าลูกของพ่อซึ่งเป็นคนดี
โลกก็จะมีความ
จงจะมีประโยชน์กับลูกบ้างไม่มากก็น้อยตามสมควร
แต่สุดแต่กรรมการที่จะสร้างเป็นแล้วแต่เราจะใช้
เอาละเวลาหมดแล้วแล้วก็ลาดิลาแม่สีฮะ
สร้างมา จะต้องเครื่อง
ลาแต่คุณช้างหัวไม่เหม่ง
พอเห็นว่า สร้างนี้เป็น
อย่ากำหมัดอย่ากำหมัดอย่าง เพราะว่าหัวไม่เหม่งทำท่ากำหมัดเก่งนะ
ก็มาช่วย ไม่ต้องนรก ที่เขาเผา ไปภาวนา
ในเวลาโบคลี่ลาทุกๆคน
การบอก พอพระฤาษีเกิดความปีติ
และขอบคุณท่านผู้ที่ทรงอธิสมานกายที่มากับขบวนใหญ่ของเรา
รัศมีแดดและความ คือลูกผมนั้น
ท่านได้สนองความดีกับพวกเราคือรักษาระมัดระวังภัยอันตรายให้
ลุงเองก็ได้รับความ ที่รับปริญญาได้ปริญญาตรีชั้นสำหรับสามารถกลับมาได้ที่ระดับ
แต่อย่าลืมว่าเทวดาหรือพรหมทั้งหลายต้องรักษาเราได้เพียงแก้กฎของกรรมเท่านั้น
ประมาณ
ถ้าสิ่งใดที่เป็นเหตุเกินวิสัยท่านก็ไม่สามารถจะควบคุมเราได้เอาละลูกรัก
พ่อบ้านให้ความเมตตา แม่บ้านลูกเคยก็ให้ครอบครัว
ทุกคนเตรียมตัวขึ้นรถได้แล้ว
ลูกไม่เคยให้ ถ้าลูกมีความสุขมากเข้าใกล้ลูกมีความสุขของตัวเอง
ก่อนจะไป ก็ใช้กำลังใจลาโบคลี ถ้าไม่เห็นตัวกันนึกถึงสารเพียงเท่านี้ก็ใช้ได้สวัสดี <laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ ฟังสำหรับวันนี้ก็ยุติ สวัสดี